เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อนะครับคันนี้เป็นรถปี 2012 นะครับ ขายกันด่วนๆเลย 67,000 บาทเท่านั้นเองรถแฮชแบ็ก5ประตูครับ รุ่นยอดนิยมครับ 2012 ครับโฉม 5 ประตูกำลังนิยมครับในหมู่วัยรุ่นขับกันดีครับ ใส่ของได้เยอะนั่งสบาย ขับสนุกครับ เข้าซอกเข้าซอยขับถนนรถจะเยอะนี่ขับง่ายเลยทีเดียวครับ รถพร้อมใช้ราคาสุดคุ้มครับ 67,000 บาทเท่านั้นเอง 1.5S นะครับ เกียร์ออโต้เป็น Ford Fiesta ครับ ตัวท็อปนะครับคันนี้ตัวท็อปขับใช้งานได้ปกติเลย ราคานี้มีเล่มครบนะครับ ภายในยังสวยสมบูรณ์ ไมล์เพียง130,000เท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจให้ก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ภาษีตุลา66นะครับ ภาษีขาดก็ไปต่อตอนโอนได้ เล่มชุดโอนครบ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ